สวัสดีครับ ชาวสโตอิกทุกท่าน วิธีรับมือกับแรงกดดันแบบชาวสโตอิกนะครับ นี่เป็นสิ่งที่ผมว่านะ คนยุคปัจจุบันนี่เจอความกดดันเป็นอย่างมากครับ แล้วก็ ไม่สามารถที่จะ ก้าวข้ามมันได้ แล้วก็ปล่อยให้ความกดดันนั้น ทำให้เราเครียดและก็ทุกข์นะครับ สโตอิกเนี่ย ถือว่าเป็นปรัชญาที่นำเสนอแนวทางในการรับมือแล้วก็ ก้าวข้ามความกดดันได้ดีมาก ปรัชญาหนึ่งนะฮะ เพราะว่า ในแก่นของสโตอิกนั้นเขาจะมีการพูดถึงการแยกแยะสิ่งที่คุณสามารถควบคุมได้ จากสิ่งที่คุณไม่สามารถควบคุมได้นะครับ แล้วก็ เขาแนะนำให้เราเนี่ยอย่าได้ให้ความสำคัญกับความคิดเห็นคนอื่นมากเกินไปนักฮะ มาดูครับว่าเมื่อเรานึกถึงความกดดันนั้น เราจะจินตนาการว่าผู้คนคาดหวังอะไรกับเรานะฮะ นาฬิกาจะเดินเร็วขึ้น เราจะมีความวิตกกังวล และถ้าหากคุณระบุตัวเองด้วยภาพนี้นะ บอกเลยว่า คุณจะมีปัญหานะครับ แนวทางในการรับมือความกดดันตามแบบสโตอิกนั้น มี2แนวทางครับ คือ 1 ไม่มีความคาดหวังก็ จะไม่มีความกดดันนะครับนี่ฮะ นี่เป็นข้อแรกที่สำคัญนะครับ เมื่อคุณเจอใครสักคนนะ คุณจะสร้างอุดมคติไว้ในใจของเราครับ ว่าคนนั้นต้องเป็นแบบเนี้ย ซึ่งจริงๆแล้วเราแทบจะไม่รู้จักเขาเลยนะ แต่เราจะทำการสรุป โดยแง่มุมเราเองครับ จากแง่มุมที่เรามองเพียงแค่แป๊บเดียวฮะ ซึ่งมันเป็นเพียงแค่ ภาพภายนอกที่ เขาแสดงออกมานะฮะ มันเป็น บางคนก็ ทำดีครับ คือต้องการสร้างความประทับใจกับคนอื่น อยู่แล้ว หรือว่าบางคนก็ไม่สนใจนะครับ ดังนั้นเนี่ย ภาพจำ หรือว่าการสร้าง การตีความสิ่งที่เขาเป็นน่ะ มันเริ่มต้นจากที่เราเองเท่านั้นนะครับ ซึ่ง แต่มันก็เป็นกลไกธรรมชาตินะ เราสามารถรับรู้และควบคุมความคาดหวังเราได้ครับ เมื่อเกิดความคาดหวังมันก็จะทำให้เราเนี่ย สามารถหลีกเลี่ยง คนที่ เรามองว่าเป็นอันตรายไปได้ไวครับ แล้วก็สามารถที่จะทำให้เราเนี่ย เลือกที่จะเข้าหาคนที่เรารู้สึกว่าปลอดภัยได้ครับ นี่เป็นกลไกที่สมองมนุษย์พยายามสร้างขึ้นมานะครับ แต่ อย่างไรก็ตามครับ มันก็ไม่ใช่ว่าทุกครั้ง ทุกคนหรือทุกสถานการณ์ที่เราคาดหวังเนี่ย มันจะ นำมาซึ่งความสมหวังได้ทุกครั้งนะครับ บ่อยครั้งเนี่ย ความคาดหวัง มักจะนำมาซึ่งความผิดหวังครับโดยเฉพาะกับคนที่ ชอบยึด ชอบถือชอบคาดนะครับ อันตรายครับนะฮะอิพิกเตตัสกล่าวไว้ ในงานที่เรียกว่า Art of Living นะครับบอกว่า เราไม่ควรสนใจว่าคนอื่นจะคาดหวังอะไรจากเรานะฮะ เซเนกาก็บอกในจดหมายเขาว่า จงคิดถึงแต่ เรื่องของคุณเองครับนะฮะด้วยเหตุนี้ เราจึงไม่ควรที่จะ ยอมรับความคาดหวังของคนอื่นที่มีต่อเรานะครับแล้วก็ ไม่ควรพัฒนาความคาดหวัง แก่ผู้อื่นด้วยครับ สำคัญครับเรื่องนี้คือ ถ้าเราไม่คาดหวังกับใครแล้วเนี่ย ความกดดันจะ ลดลงไปมากเลยครับ มันจะกลายเป็น เรื่องที่ ไหลลื่นได้ง่ายเพราะว่า โดยเป้าหมายของสโตอิกนั้นคือการใช้ชีวิตแบบ ราบรื่นไหลลื่นครับแล้วก็ อยู่ในตัวตนที่ เราคิดว่าดีที่สุดเวอร์ชันดีสุดของเรานะครับ ชาวสโตอิกนั้น จะบอกให้เราอย่าได้คาดหวังคนอื่นแล้วก็ อย่าพยายาม ทำให้คนอื่นคาดหวังนะครับ ถ้าเราทำนี้ได้นะ ง่ายครับนะ ความกดดันจะ ลดน้อยลงไปมากเลยนะครับ ข้อ2คือ คุณต้องรู้อะไรที่เราควบคุมได้และก็อะไรที่เราควบคุมไม่ได้ครับนะฮะ ตรงนี้สำคัญนี่เป็น signature ของสโตอิกนะครับ ง่ายๆครับสมมุติง่ายๆตัวอย่างคือว่า ถ้าเราทำงานและมีเส้นตายมี deadline อยู่ใน5วันเนี่ย ชาวสโตอิกที่เขา เคร่งเนี่ยนะที่เขารู้จักเนี่ยจริงๆอ่ะ คำว่าสโตอิกเนี่ย มันก็ไม่ใช่ว่า คุณจำเป็นต้องรู้จักมันนะแต่ว่าบางคนเนี่ยก็มีพื้นฐานวิธีคิด แบบสโตอิกอยู่แล้วครับคืออะไรครับ ความเป็นสโตอิกนั้นก็คือความมีวินัยครับนะฮะ ความมีวินัยความรับผิดชอบครับ ชาวสโตอิก ก็คือคนที่มีวินัยมีความรับผิดชอบครับเขาจะสามารถจัดการเวลา วางแผนว่าจะบรรลุเป้าหมายอย่างไรและทำให้ดีที่สุดครับนะฮะ พวกเขาอาจจะ โอเคละอาจจะมีช่วงเวลาที่มัน สถานการณ์ที่ทำให้เขาไม่ได้ ได้ผลงานตรงตามเป้ามากนะแต่ว่า เขาก็ไม่กังวลครับนี่เป็นสิ่งที่ผมว่า คือผู้คนส่วนใหญ่อะ จะมี mindset พื้นฐานแบบสโตอิกแล้วคือว่ามีวินัยมีความอดทนครับแต่ว่าเขาขาดอย่างหนึ่งที่เขา ต้องหาเพิ่มคือสโตอิกจะสอนให้เราเนี่ยอย่าได้ไป กังวล กับสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้ครับเนี่ยตรงนี้สำคัญนี่เป็นสิ่งที่ ถ้าอยากจะ เอาสโตอิกไปใช้นะต้องเอาเรื่องนี้ไปใช้คือว่า ต้องรู้ว่าอะไรที่คุณควบคุมได้และควบคุมไม่ได้ครับ โดยเฉพาะ อย่าได้ไปแคร์หรือกังวลกับสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้ครับตรงนี้สำคัญ ถ้าเรามีกำหนดเวลาต้องทำให้เสร็จ แล้วเราทำดีสุดแล้วตามสิ่งที่ เราได้วางไว้คือเราต้องวางแผนว่าจะทำ 1 2 3 4ให้สำเร็จนะ แต่ถ้ามันแบบว่ามันเกิด คือ ยังไม่ครบกำหนดเวลาหรอกแต่ว่าเราไปดันเจออะไรก็ตามที่มันทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะมันติดขัดหรือเปล่าเนี่ย ให้เรามองว่า แทนที่เราไปกังวลว่ากลัวจะไม่ทันหรือเปล่ามันกดดันเรา สโตอิกสอนให้เราเนี่ยกลับไปโฟกัสที่กระบวนการครับ เราทำกระบวนการดีดีแล้วหรือยังครับ แล้ว ถ้ามองเป็น worst case ถ้ามีเคสนี้ขึ้นมาเนี่ยจะทำยังไงถึงจะ ดำรงกระบวนการต่อไปให้ได้ ตรงนี้สำคัญมากกว่าครับถ้าเราเอาไปแต่กังวลว่าเอ๊ะ เมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย ฉันจะไม่ทันเวลาหรือเปล่าเนี่ยหรือเราเอาเวลานั้นไปโทษคนอื่นไปตัดสินคนอื่นเนี่ย เป็นสิ่งที่มันอยู่นอกเหนือจากความรับผิดชอบเราครับและมันเป็นสิ่งที่ไม่ได้อยู่ในการควบคุมเราเสียเวลาเปล่าครับนะกลับมาครับ กลับมาโฟกัสที่ ความรับผิดชอบของคุณครับ อย่าได้ไปโทษหรือตำหนิโชคชะตาสำหรับอะไรก็ตามที่คุณควบคุมไม่ได้ครับอย่าไปทำอย่างนั้นครับปล่อยวางมันซะ ปล่อยวางครับคือสิ่งสำคัญที่สโตอิกพยายามสอนเราคือ ผมว่าหลายคนเนี่ยมีวินัยครับมีความตั้งใจนะ มี ความรับผิดชอบครับแต่เราลืมอย่างหนึ่งคือว่า ปัจจัยที่คุณควบคุมไม่ได้ก็มีนะเรื่องของโชคชะตาเรื่องของคนอื่น เรื่องของสถานการณ์เนี่ยมันที่มันไม่เป็นใจอ่ะ จำไว้เสมอว่าสิ่งนั้นอ่ะ เราควบคุมไม่ได้ มันเป็นสิ่งที่ ไม่สำคัญครับ โอเคล่ะ คือผลลัพธ์ของการทำงานเราต้องการสิ่งนั้นแหละแต่ว่า ผลลัพธ์นั้น มันก็ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเราไง อะไรก็ตามที่ไม่ขึ้นอยู่กับเราล้วนไม่สำคัญครับแต่ว่า โอเคล่ะมันไม่สำคัญแต่เราต้องการก็จริงแต่ว่ามันก็มีโอกาสเกิดได้ทั้งอะไรครับ ทั้งผิดหวังและสมหวังไง ซึ่งการผิดหวังและสมหวังนั้น มันเป็นผลลัพธ์ที่อะไรครับเราควบคุมไม่ได้ ปล่อยวางได้ปล่อยวางครับ อาจจะมี hurt แหละช่วงแรกแต่ว่าพยายามบอกตัวเองเสมอว่า นั่นเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ เราทำดีที่สุดแล้วในสิ่งที่เราควรทำ แค่นี้ครับผมว่า มันสามารถคลาย ความรู้สึกเจ็บปวด คลายความรู้สึกกดดัน จากสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่ได้นะครับ ก็เป็นไอเดียดีๆนะครับสำหรับ เรื่องราวของการรับมือความกดดันแบบสโตอิกนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ